เปิดไฟแล้ว ครับผมสวัสดีครับ โทษครับ กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่บริเวณท่าเรือเทเวศเนาะ บ่าวคำจุนเดินทางมาจากอ่าโบเบเนาะพี่น้องนั่งเรือไฟฟ้ามาเนาะ มาจอดตรงท่าเรืออ่าเทเวศเนาะเพราะว่าบ่าวคำจุนจะพามาเที่ยวงานมื้อนี้เนาะพี่น้องเพิ่นจัดงานตรงบริเวณเลียบคลองพดุงกรุงเกษม เนาะ หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้เด้อเพิ่นก็จัดตั้งแต่วันที่อ่าถึงวันที่สิบเจ็ดเลยเนาะ สิบเจ็ดกันยายนโน่น หรือว่าสะดวกทางเรือก็นั่งเรือมาลงที่มาขึ้นที่ท่าเทเวศ หรือว่าจะนั่งรถมีสายสามมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีทางเลือกเดินทางสะดวกสบาย อ่าบ่าวคำจุนมื้อนี้ถ่ายแต่เว้นเด้อพี่น้องเด้อสี่โมง สี่โมงครึ่งเนาะบ่าวคำจุนถ่ายเพราะว่า ดูสภาพอากาศโน่นฝนจะมาแล้ว บ่าวคำจุนก็เลยรีบถ่าย ถ้าว่ามาช่วงประมาณหกโมงเย็นนี่กำลังดีเนาะแต่ว่าเรารีบถ่ายเกินไป <laughs> เท่าที่ว่านั่นแหละเนาะพี่น้องโน่นมาแล้วเดี๋ยวสิบ่ได้ถ่าย <laughs> ไปเดี๋ยวไปเดินงานกันเลยเนาะ เนาะพี่น้องหรือว่าถ้าท่านผู้ชมเดินทางมาด้วยรถเมล์สายห้าสามเนาะสายห้าสามเพิ่นจะจอดตรงนี้เลยเนาะเพราะว่าเป็นป้ายของเพิ่น สายห้าสามเด้อ มาจอดตรงงานพอดีเลยนะ เดี๋ยวไปเดินงานกันเลย เพราะว่า <laughs> สภาพอากาศแบบมืดมัวมากแล้วตอนนี้ <laughs> นี่เพิ่นก็เฮ็ดใหม่เบิดเนาะสะพานข้ามคลองพดุงกรุงเกษม โน่นเรือจะวิ่งมาจากอ่า ท่าเรือ หัวลำโพงเนาะ งานเพิ่นก็จัดใหญ่แล้วพี่น้องผู้ยาวถึงโน่นเลยเนาะ จนฮอดสุดเขตตรงนี้เนาะแยก อ่าถนนเทเวศ เมื่อได้เดินออกมาข้างหลังเลย อ๋อคนหลายเลยพี่น้องเดี๋ยวบอมจนสิเดินพามาตรงโซนอ่าป้ายรถมีห้าสามก่อนเนาะ โอ้โหอันนี้เป็น หอยทอด ยี่สิบห้าบาทโอ้โห เนาะ
หอยทอดพอเพียงค่ะ ยี่สิบห้าบาทค่ะฝากรีวิวด้วยนะคะ
ครับผมยี่สิบ <laughs> ครับ
อร่อยสบายปากราคาสบายกระเป๋าค่ะ ซื้อกินถูกปาก ซื้อฝากถูกใจค่ะแฮชแท็กหากันได้เลยนะคะ หอยทอดพอเพียง ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ครับขอบคุณครับ ยี่สิบห้าบาทนะพี่น้อง หอยทอดยี่สิบห้าบาทเองแม่ค้าพูดน่ารักมาก
ไฟหม้อแกง
โอ้คนมาเดินกันหลายเด้เนาะพี่น้อง นี่ป้ายรถเมล์ห้าสามหรือว่านั่งรถเมล์มาลงตรงนี้ได้เลยเนาะสายห้าสามส่งถึงงานแปดบาทตลอดสาย อันนี้ เป็นร้านมะม่วงแบบเปรี้ยวปากเลย นี่ซิมได้นะ มีซีมด้วย ส่วนร้านเพิ่นจะขายของบอกคอยแพงเนาะพี่น้อง ร้านนี้ขายดีมาก แต่ละร้านอาหารแบบน่าทานมากนะพี่น้อง
กระปุกเดียวหกสิบบาทสองกระปุกหนึ่งร้อยเลยจ้ายำฟรีจ้า
ยำฟรี
จ้า
น่าทานมากครับขอบคุณครับ นี้ <laughs> ไข่เมือก หกสิบบาทสี่สิบบาทนี่เนาะ ไก่ย่างแบบสับกันเลยโน่นโอ้โห สีสวยเลย
เฮ้ยมันมาของจริง
เนาะ นี่ อ้าวฝนตกแล้ว ฝนตกฝนตก เรียบร้อยฝนตกแล้วนู่นยาว ถ่ายคลิปยังไม่แล้วเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งถ่าย ลูกค้าแบบกำลังมาเดินกันเยอะเลย ฝนจะมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวบอมจุนพาเดินเลยเนาะฝนหยุดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> คนกำลังแบบมาเที่ยวกันเต็มเลย
ได้เลยนะคะ แวะก่อนได้จ้า
อันนี้ยิงเอาตุ๊กตา เจ็ดดอกยี่สิบบาท
ได้ค่ะ
นี่นะมีงาน ครับผม ลูกเล็กตัวแต่ว่า บางจุนไทยเมื่อกี้นะเพื่อนกำลังมาซื้อกันแบบเต็มเลยเนาะ อ๋ออันนี้มึก สิบบาท มันหายหมดเลยพี่น้องเอ้ยร้านเพื่อนกำลังแบบขายดีมากเมื่อกี้เนาะเพื่อนมาเที่ยวกันหลายฝนมาเออแบบหนีกันหมดเลยไม่รู้ไปไหนหมด <laughs> เดี๋ยวไปเดินชมอีกทีเนาะเพราะว่าฝนจะมาอีกแล้ว นู่น นู่นเนาะ มืดมาอีกแล้ว เดี๋ยวสิบริทายให้ท่านผู้ชมรับชมเลยอีก
ครับไม่ได้เรื่องเลยพี่เอ้ยไปไปถึงสุพรรณขายได้สองพันไปสองล้านด้วยนะ
มีปลาลูกโป่งเอาอันนี้ด้วย หนึ่งดอกยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบบาท ลูกละตัวเลย คักว่ะ งานเพิ่นเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดกันยาถึงสิบเจ็ดกันยานู้นเด้อแวะมาเที่ยวมาชมกันได้เนาะ เปิดกันแบบยาวๆเลยหลังหวยออกเลย <laughs> นี่แถวนี้ใกล้ ใกล้โรงเรียนเนาะน้องๆเพิ่นก็มาเที่ยวกันเยอะ <laughs> อันนี้ มันอยากกินเลยดิ โอ้โห <laughs> อันนี้หนูอะไรกระต่ายบ่หรือหนูอ่ะ กระทั้งหนูทั้งกระต่ายบ่พี่น้อง ให้อาหารได้เนาะ ให้นมนู่นนมขวดละสามขวดห้าสิบบาท แบบเที่ยวแบบลุยน้ำเลย <laughs> หักว่ะ โอ้โห อุ้ย ตกใจ เดี๋ยวดู อันนี้ลูกใหญ่ โอ้สีมือนี่
ปลาเล่นไม่เป็นไร
นี่ลูกใหญ่มากเลย
ได้จะดอกกันตัวดอกกันตัว
โย่ <laughs>
ป้ามองหน้าเลยผมปลาไม่เป็นนะ
<laughs> โอ้ลูกสุดท้าย วันนี้น่า น่าลองนะเพราะว่าลูกใหญ่ลูกโป่งลูกใหญ่น่าจะโดน
มีนามาเลือกตุ๊กตาก่อนเพราะว่าปลาได้แล้ว
สี่ดอก ฝากไป นี้สามลูกห้าสิบบาท ปลาเลย อ๋อแบบนี้เอาปืนยิงเอาแบบนี้ปืน เนี่ย แปดลูกยี่สิบบาท น่ายิงอยู่นะแปดลูกยี่สิบบาทนู่น <laughs> ครับก็ โซนด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นเอ่อของเล่นเนาะแบบว่ายิงลูกโป่งลูกเป่ง โอ้เวทีกำลังจัดเวทีเลย นี่เวทียังบ่เล่นเนาะ ยังยัง ยังติดตั้งเครื่องอยู่เพราะว่าฝนตก <laughs> อันนี้หมูกระทะร้านหมูกระทะ ชุดละเก้าเก้าชุดเล็กสามเก้าหึ หมูกระทะสามท่าเรือ
เปิดมานี้ลูก กี่เท่าไหร่ สี่ร้อยไปหกกล่อง เนี่ยคนละสองกล่องสองกล่อง
อันนี้สามสิบบาท ขนมจีนสี่สิบบาทห้าสิบบาทเนาะ ชุดละสี่สิบบาทสามสิบห้าบาท ก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยาก็มา ครับผม อ๋อเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เหรอ
ตักไม่อั้นสามเก้าเลยจ้ะ
อืม
รวมได้ทุกอย่าง
ครับ ตักอ่าสามเก้าตักได้ทุกอย่างเลย อันนี้ เปรี้ยวปากเลย <laughs> ครับขอบคุณครับ
ไม่แน่ ไม่แน่จริงนี่
อันนี้ลูกชิ้นหมูไม้ละ สามบาท
มีโอกาสได้ลิ้มลองแล้วจะติดใจเพียงไม้ละสามบาททอดกันใหม่ๆร้อนๆลูกชิ้นหมูแท้จากนครปฐมคุณภาพความอร่อยรับประกัน
เดี๋ยวกลับเลยมาแล้ว
อันนู้นแบบน่าทานมากเลยซูชิ ชิ้นละ ชิ้นละสิบบาทเนาะ มีแต่ของแบบน่าทานน่าทาน โมเมนต์เขาเดินมาหรือว่ารอบหนึ่งอันนี้ โอ้โหอันนี้น่าสวยมาก เน้น อ่าอันนี้เนาะ สีสันแบบสวย ยี่สิบบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง กล่องละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท อันนี้ ชุดละยี่สิบเอ้ยสี่สิบ นะครับทำสดๆเลย ทำสดๆเลยหอมๆเลย นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่
นี่อร่อยแน่นอนชูรสวันละโล ก็ล่าสุดที่ไม่ค่อย
นี่แมลงทอด
ไม่ต้องแวะนะกินร้านเนี้ย
แก้วละยี่สิบบาทอ๋อนี่ เชิญครับ
ขอบคุณนะคะ ไม่อร่อยชวนเพื่อนมากินเยอะๆนะเพราะเราจะไม่ยอมโดนคนเดียว ต้องมาน่ารักที่สุดเลยไข่หมึกแมงกะพรุนจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดจากชลบุรีจ้า
อ๋อชลบุรี
เอาไข่หมึกราดเลยหรือแยกไปดีคะพี่ แยกใส่กระเทียมเจียวไหมจ๊ะ กระเทียมเจียวของกระเทียมเจียวร้านเราไม่ได้เจียวเองจ้ะพี่ซื้อสำเร็จรูป
อันนี้ขีดห้าเก้า ทุเรียนขีดห้าเก้า แบบแบบกล่องก็มีเนาะอันนี้สองร้อยแปดสิบถูกอยู่นะพี่น้องสองร้อยแปดสิบเนาะ เลยคนเริ่มมาเที่ยวกันเยอะแล้ว พอฝนหยุดแล้วเนาะ หวังว่าฝนจะบ่ตกอีก หวังว่าฝนจะบ่มาอีกเด้อ ฮึอันนี้กล่องสิบบาท ข้าวมันไก่กล่องละสิบบาท มีแบบทอดแบบต้ม นี่นะ กล่องละสิบบาทข้าวมันไก่โอ้โห บ่าวคำจุนเดินไปตอนน่ะเดินแล้วเนาะโซนนี้เดี๋ยวเขาสิเดินใหม่ดอกเพราะว่าเดินนิดเดียวพ้นตกเนาะ อ้าโทงานนี้แบบแน่นเลย อันนี้เป็นน้ำอัดลมโบราณโอ้ โอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นเยอะมากทำความสะอาด โทษครับ นี่เห็นไหมรวดเร็วทันใจเลย <laughs> หลบเด้อหลบเด้อบ่หลบเปียก เรียบร้อยแป๊บเดียว ไปกวาดลงคลองสุดยอด โอ้คนเยอะมาก ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยถอยมาแล้ว น่ะเปิดไฟแล้ว ครับผมสวัสดีครับ โอ้ตรงนี้ขายดีมากเลยหมดเกลี้ยง เนาะ ขนมหม้อแกงหมดเกลี้ยงเลย คาข้าวเหนียว ย่างแบบ นี่ นกกระทาอ๋อนกกระทาหั่น ยี่สิบห้าบาทสี่ตัวร้อย
อยู่นี่หมดแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายค่าผัดไทยไง
ไอติมโบราณสิบห้าบาท ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ยังเดินบ่ทั่วบ่ถึงเลย โอ้ฝนตกมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มา KhamChoun กสิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะกะท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวงานกะแวะมาเที่ยวมาชมได้เนาะเพิ่นจัดถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนเนาะ อ่าหลายวันอยู่เด้อพี่น้องหลังหวยออกมาเที่ยวได้เนาะ นี่ก็สามารถมาเที่ยวได้อยู่แถวบริเวณเทเวศเนาะคลองพดุงกรุงเกษม หรือว่าจะนั่งเรือมาก็ได้เนาะพี่น้องมาลงมาขึ้นที่ท่าเรือเทเวศเลย รถมีกับสายห้าสามเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะสวัสดีครับ